เรื่องมิสเตอร์โจเนี่ย จะบอกหรือไม่บอก ถ้าไม่บอกเนี่ย ฉันจะจับเธอโยนลงนอกหน้าต่างเลย
พี่ดินอย่านะคุณลุงคะ
เงียบเงียบเงียบ
ดิน แกทำอะไร
คุณลุงคะคุณลุง
ฉันถามว่าแกทำอะไร
บอกมานะ เรื่องมิสเตอร์โจเนี่ยมันคืออะไร
ทรายไม่รู้
ไม่จริงหรอก เธอต้องรู้ดิ นายหัวกับมิสเตอร์คนเนี้ย เขามีปัญหาอะไรกัน
พี่ดินอยากรู้พี่ไม่ถามในหัวเองสิคะ
นี่เด็กบ้า ฉันถามเธอดีๆเธอก็ตอบฉันมา ตอบมาเร็วๆอย่ามัวแต่เล่นตัว
ปล่อยนะพี่ดิน อย่ามาตะอ่างทรายนะพี่ดิน
ฉันจะไปอยากแตะอ่างเธอทำไม ฮะ มันต้องมีอะไรไม่ธรรมดาแน่ นายหัวถึงได้ทำตัวไม่อยู่กับร่องกับรอยแบบนั้น
ออกไปจากห้องทรายเดี๋ยวนี้นะพี่ดินออกไปเร็วออกไปออกไป
ไม่ ถ้าฉันไม่ออกเนี่ย เธอจะทำไม
พี่ดินนี่เราไม่ใช่เด็กๆกันแล้วนะคะพี่เข้ามาในห้องทรายดึกๆอย่างเงี้ย พี่คิดอะไรน่ะ
โอ้ย จะอ้วก บอกมาได้ละ เรื่องมิสเตอร์โจเนี่ย จะบอกหรือไม่บอก ถ้าไม่บอกเนี่ย ฉันจะจับเธอโยนลงนอกหน้าต่างเลย
พี่ดินอย่านะคุณลุงคะ
เงียบเงียบเงียบ
ดิน แกทำอะไร
คุณลุงคะคุณลุง
ฉันถามว่าแกทำอะไร
เปล่านี่ครับผมไม่ได้ทำอะไรเลย
ดิน ออกไปคุยกับพ่อข้างนอกเดี๋ยวนี้ แล้วทีหลังแกอย่าทำอะไรแบบนี้กับน้องอีกนะ จำไว้ด้วยสิ น้องโตเป็นสาวแล้ว
ตายแล้วเกือบเนี่ย
แกเข้าไปทำอะไรในห้องยายทราย
ผมก็แค่อยากจะรู้ว่ามิสเตอร์โจเป็นใคร แล้วทำไมทุกคนถึงต้องทำสีหน้าแปลกๆเวลาพูดถึงชื่อเขาด้วย
แล้ว เยทรายบอกอะไรกันบ้าง
มันก็บอกว่าให้มาถามพ่อเอาเอง มันยังไงกันแน่ครับ คงไม่ใช่มิสเตอร์โจคนเดียวกับที่พ่อเคยบอกว่าจะให้ผมไปประสานงานด้วยใช่ไหม
นั่นแหละนั่นแหละคนเดียวกัน เป็นนั้นว่างดล้มเลิก พ่อจะไม่ไปเป็นหุ้นส่วนอะไรกับใครอีกทั้งนั้น เพราะพวกมันเป็นคนไม่ดีไง ทั้งไอ้มิสเตอร์โจทั้งมาดามพิน มันเลวเหมือนกันทั้งหมด มันจะเข้ามาแย่งชิงผลประโยชน์จากนักธุรกิจท้องถิ่นอย่างพวกเรา ทรัพยากรของคนไทยมันก็ต้องเป็นของคนไทยสิ ไอ้พวกโลภมากเนี่ยพ่อไม่มีวันที่จะร่วมมือกับมันเป็นอันขาด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ไอ้มิสเตอร์โจ ชาวจีนสิงคโปร์คนนี้ มันเป็นบุคคลอันตราย
<laughs> ขอประทานโทษครับ ในหัวคุณดินจะรับประทานอาหารมื้อดึกอะไรกันหรือเปล่า
ดึกดื่นป่านนี้ยังจะกินอะไรลงอีกเหรอ แล้วนี่แกมาเดินท่อมๆอยู่ทำไมไม่รู้จักหลับจากนอน
โอ้ คือ <laughs> นายหญิงท่านโทรมาสั่งไว้ครับ ว่าระหว่างที่นายหญิงกับป้าบัวไปค้างเป็นเพื่อน คุณนายดาวครับให้ผมทำหน้าที่ดูแลนายหัวให้ดีที่สุดครับ นายหญิงเป็นห่วงนายหัวกับคุณดินมากเลยครับ
นายหญิงของแก เป็นห่วงฉันเนี่ยนะ หยุดพล่ามได้แล้วไอ้น้อง ไปให้พ้นหน้าฉันเลยไป
ไม่เคยมีใครเข้ามารักมาสนใจ ก็เลยเป็นอย่างนี้ขอเธอได้โปรด ช่วยยกโทษคนที่รักเธอ ฉันขอให้รู้ไว้สักอย่าง ว่าไม่มีทางทอดทิ้งเธอไป